ตาดอกสามารถเปลี่ยนเป็นตาใบได้หรือไม่ ตาดอกสามารถเปลี่ยนเป็นตาใบได้เนื่องจากตาดอกและก็ตาใบงอกออกจากจุดเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งการที่ตาดอกกลายเป็นตาใบมักจะเกิดขึ้นเมื่อได้รับปัจจัยกระตุ้นการพัฒนาให้เป็นใบแทนเช่น หนึ่ง ให้น้ำมากจนเกินไปนะครับจะทำให้ต้นทุเรียนพัฒนาเป็นใบแทนดอกนะครับ สอง การให้ปุ๋ยไนโตรเจนมากจนเกินไปก็จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของใบนั่นเองนะครับ สาม ความชื้นในอากาศสูงอาจทำให้ดอกไม่พัฒนาและกลายเป็นใบได้นะครับสำหรับแนวทางในการแก้ไขและก็ป้องกันนะครับ หนึ่ง โดยทำการควบคุมความชื้นนะครับก็คือควรลดปริมาณการให้น้ำลงเพื่อกระตุ้นการออกดอกและหากมีฝนตกชุกควรมีการระบายน้ำให้ดีนะครับและก็ทำการคลาดโคนเพื่อระบายความชื้นใต้โคนต้นให้แห้งสร้างความเครียดให้กับต้นทุเรียนเพื่อกระตุ้นการเกิดตาดอกได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาก็คือทำการกักโศกหรือว่าการงดน้ำให้ทุเรียนนั่นเองนะครับเพื่อสร้างความเครียดให้กับต้นทุเรียนกระตุ้นให้ทุเรียนออกดอกได้เร็วขึ้นเช่นกัน สอง การจัดการธาตุอาหารนะครับก่อนออกดอกควรลดปริมาณปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงและก็เพิ่มสัดส่วนของปุ๋ยฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมเพื่อส่งเสริมการสร้างตาดอกเช่นปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับและเมื่อมีการเริ่มแทงตาดอกเป็นระยะไข่ปลานะครับก็ให้บำรุงด้วยปุ๋ยที่มีธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยให้ดอกสมบูรณ์ สาม ควบคุมการแตกใบอ่อนหรือหากพบมีการแตกใบอ่อนในช่วงที่กำลังแตกตาดอกอาจต้องมีการควบคุมการแตกใบอ่อนโดยใช้ปุ๋ยทั้งใบที่มีธาตุโพแทสเซียมสูงเช่นปุ๋ยเกรดสูตร สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก หรือ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ เป็นประจำเพื่อกระตุ้นการออกดอกและยับยั้งการแตกใบอ่อนนะครับ